รูปผลงานศิลปะของเรา คือตัวเรา สมัยก่อนมันมีแต่หนังสือพิมพ์แมกกาซีนคอลัมนิสต์ พี่ๆครูบาอาจารย์ผม ล่อผมเละแม่งทุกอาทิตย์ไอ้หาดากู ไม่ถือสา ผมไม่เคยโกรธเขาเลย ทุกคนด่าได้วงการเหล้าพี่น้องศิลปิน อยู่ในวงการเหล้าก็ด่าไอ้เหี้ยเหลิมอย่างเดียวไอ้เหี้ยไอ้เหลิมเหี้ยไอ้เหลิมอย่างเดียวเลย นะ หนังสือพิมพ์นี่ด่าตลอดดีว่าทีวีตอนนั้น นะเขาไม่สนใจงานศิลปะแมกกาซีนสนใจ ก็มีวิพากษ์ถวัลย์วิพากษ์เฉลิมชัย ด่าแม่งอย่างเดียว อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหา นะจากการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยนั้น ซึ่งมายุคสมัยนี้เราโดนด่าน้อยลงแต่ก็ยังด่าอยู่ศิลปินรวยก็ยังพอโดนด่าแต่ว่าน้อยลง นะน้อยลง ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่ดีนะ ทุกคนกล้ารวย เดี๋ยวนี้เด็กๆศิลปินรุ่นหลังอาจารย์มันรวยแม่ห้างนะ รวยสุกรวยซ่อนมันซ่อนอยู่มันมีสตูดิโอมันงดงามกันทุกคนเอาล้อมคอขนาดศิลปินจากไงเขายังมีบ้านมีสตูดิโองดงามกันทั้งนั้นเลย อ่ะเนาะดังนั้นเนี่ยบัจเจความผิดแต่เมื่อก่อนคือความผิดถ้ามึงรวย แต่เดี๋ยวนี้รวยไม่มีความผิดนะทุกคนรวยหมดนะยิ่งรวยเท่าไหร่วงการศิลปะของเราก็กว้างขวาง นะเราจะหาได้ยังไงว่าณเวลานี้ทำ ลี่เขา ทำอย่างเงี้ยมีหนังสือเป็นเล่ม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 มันลงทุนเยอะมันใช้เงินมากถ้าศิลปินมันไม่รวยมันทำยาก ดังนั้นมันร่วมกันเอาเงินมาเป็นกองกลางร่วมกันทำอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้ เราจะไปรอ curator จ่ายเงินไปขอเงินสปอนเซอร์ที่นู่นที่นี่ศิลปินมันต้องควักด้วย อย่างน้อยก็ต้องขายรูปเอารูปมาเป็นกองทุนเอาอะไร ทำเพื่อเป็นประโยชน์ช่วยตัวเอง ดังนั้นศิลปินถ้ามันรวยมันทำได้หมดมันเสกอะไรก็ได้ ดังนั้นขอพี่น้องลูกหลานทุกคนจงรวย <laughs> ขอให้รวยทุกคน ไม่รวยไม่ได้นะศิลปินทุกคนอ่ะยกมือท่วมหัวกันใหญ่มามึงต้องรวยมึงต้องรวย สมัยก่อนไอ้ที่ก็จนอย่างกับหมา เนี่ยเอลี่อ่ะ โอ้ แต่ความคาดหวังของทุกคนเขาก็อยากรวยทั้งนั้น ที่มันยัง รับความรวยอย่างรวดเร็วแต่มันก็รวยช้านะไม่ได้รวยเร็วไอ้ที่ลำบากตั้งแต่มันทำงานบริษัททำอะไรมาก็ลำบากขายรูปใหม่ๆก็ยังไม่ได้ แต่มันสู้ ความที่มันสู้ แล้ว งานของมันดีด้วย ในยุคสมัยนั้นไอ้ทีพเนี่ย มันไม่มีสื่อเล่นกับมัน เข้าใจไหมมันไม่มีสื่อขนาดมันนี่กินเหล้านะไปกับสื่อไปกับใครต่อใครพวกนักเขียนวิพากษ์วิจารณ์งานศิลปะแต่มันไม่ทรง power เข้าใจไหม ยุคสมัยนั้นมันไม่ทรง power ต่อให้ที่ไปใกล้มันเท่าไหร่มันก็ ไม่สามารถส่งเสริมไอ้ทีพได้นอกจากตัวมันเอง ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่ยากในยุคสมัยไอ้ทีพ ยากมากกว่ามันจะเติบโตขึ้นมาค่อยๆขายรูปแพงขึ้นมาเรื่อยๆจากผลงานของมัน แล้วก็ พี อาร์ สมัยนั้นยากมากไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ทุกคน พี อาร์ เองเห็นไหม โคตรโชคดี ลูกหลานจำไว้เลย เรา พี อาร์ เองนะ เราไม่ต้องอาศัย หนังสือ รายสัปดาห์หนังสือแมกกาซีนมันเจ๊งหมดแล้วมันไม่เหลือหาเลยสักอย่างแล้ว หนังสือที่ทรงอิทธิพลที่สุดของไฮโซ ไม่ว่าพลอยแกมเพชรไม่ว่าจะเป็นแพรวไม่ว่าจะเป็นบ้าบอคอแตกหนังสือหาอะไร ที่ผมลงพี่หวันลงประจำ อันนั้นเป็นสิ่งที่เราเข้าไปสู่ไฮโซโดยอาศัยหนังสือแมกกาซีนเหล่านั้น ซึ่งยากมากทำให้ศิลปินทุกคนเข้ายากเพราะไม่มี การจัดการที่จะเข้าไปถึงได้ แล้วเขากีดกันด้วย เนาะอาจารย์ไฮโซนี่มันแต่แต่มันกีดกันจัดหมามันกีดกันเขาเข้าไปนี่มันกีดกันมันต้องตีนตั้งเขาไว้มันจึงเขาเข้าไปไกล มันไม่ให้เราเข้าไปใกล้มันเลย ดังนั้นมันจะมีกลุ่มไฮโซแล้วมาดูถูกเราเชิดศิลปินกระจอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้พี่หวันเขาสู้มาจนเขากลายเป็นศิลปินไฮโซ ต้องอาศัยหนังสือพวกนี้แมกกาซีน สำคัญสุดในการขายตัวเอง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง งานดี ลง โพสต์ตัวเองเรื่อยๆมีผู้ติดตาม มีเครือข่ายของตัวเองทั้งหมด เล่นง่ายกว่า สบายกว่า เห็นไหม แล้วก็โคกับ curator ถ้าอยากไปเมืองนอกอยากจะเดินทางต่างประเทศก็ต้อง co กับ curator ต่างประเทศง่าย มีผลงานที่ดีขายได้ง่ายๆขายที่บ้านได้ไม่ต้องมา ติดติดคือแสดงพลังของตัวเองเท่านั้นเองแต่จริงๆคือขายที่บ้าน เห็นไหม ขายออนไลน์ที่บ้าน ดังนั้นเราทำยังไงเพื่อให้การตลาดของเรานั้นสามารถอยู่ได้ ยุคสมัยนี้นะพูดจริงแล้วนะ ถ้าผมมาเกิดในยุคสมัยนี้นะโอ้โหเสร็จกู ง่ายโคตรง่าย เห็นไหมคนที่มันเติบโตขึ้นมาในสายยุคสมัยนี้มันจึงเยอะศิลปินที่ประสบความสำเร็จมันเยอะมากเพราะเขาฉลาดด้วย เขาฉลาดเล่นเราจงอย่าหวาดกลัวถ้าเราเป็นศิลปินที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามตลาด เราอย่าเกลียดตลาด ลูกหลานทุกคนจงอย่าเกลียดตลาด โลกมันเปลี่ยนแล้วเราจะเป็นศิลปินที่อยู่ในบ้านตัวเองมืดตึ๊ดตื้อแล้วแม่งเขียนรูปไปไอ้หาเวรไม่พบใครเลยมึงเขียนรูปดีชิบหายแล้วมึงไม่เคยพบใครเลย มึงไม่เคยคิดหาอะไรเลยโลกข้างหน้ามึงไม่เคยคิดเลย แค่เมียมึงมึงยังไม่คิดเลยผัวมึงมึงยังไม่คิดเลย ครอบครัวมึงยังไม่คิดเลยเพื่อนมึงยังไม่คิดเลย มึงอยู่ไม่ได้ มึงก็รับสภาพของความเครียดแค้นไป บ่นชาวบ้านรูปไม่ดีทำไมขายได้วะไอ้ห่านั้นทำไมรวยกูดีกว่า แต่มึงดีมึงขายไม่ได้ไงมึงดีมึงไม่ ไม่เอาของดีมึงไปบอกให้เขาสนใจของดีมึง ก็อยู่ยากเห็นไหมดังนั้นมันต้อง อย่ารังเกียจ การตลาด โลกใหม่จงอย่ารังเกียจการตลาดลูกจำไว้ หัดฝึกฝนเปลี่ยนแปลงตัวเอง งานที่ดีต้องขายได้ งานที่ดีต้อง บอกกล่าวเขาได้ ว่านี่คืองานผม งานผมเป็นอย่างนี้มันไม่ซื้อไม่เป็นไรพูดย้ำเอาย้ำลง ไม่ต้องกลัวใครด่าเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้คนด่าเราน้อยลงจำไว้ ศิลปินด้วยกันด่าเราน้อยลง เพราะทุกคนมันจะหากินกันทั้งนั้น จำไว้เลยไม่เป็นความผิด ดังนั้นขอทุกคนลูกหลานจงจำไว้ว่า จงสู้อย่างฉลาด อย่าสู้อย่างโง่ๆต่อให้มึงเก่งขนาดไหนก็ตาม ถ้าไม่รู้จักการตลาดเลยไม่รู้จักคนเลย ไม่รู้จัก curator เลย อยู่ยาก present งานของตัวเองต้องฝึกในการ present งานของตัวเองลง ถ้าเงียบ แบบไอ้แดงเนี่ยมันเงียบ มันพูดไม่เป็นเลยหาเนี่ยขี่รถจากมุกดาหารมา มังกี้เล็กๆมัน ไอ้เวรถามบอกโอ้โหนี่มึงขี่อย่างนี้ก็ มาสักร้อยหนึ่งเนาะ รถมึงบิดได้กูว่าอย่างเก่งก็ร้อยไม่ครับผมหกสิบ ผมหกสิบเท่านั้นนะ ผมขี่เร็วไม่ได้มันขี่จากมุกดาหารมามันเป็นคนเงียบมันพูดอะไรไม่เป็นแต่งานมันดีชิบหายเลย งานมันดีแต่ถามว่าทำไมมันจึงมีตังค์มันรวย ฮะเพราะมันเดียวกับ curator เข้าใจไหม curator ที่พอดีที่ไปเห็นงานมันแล้วก็ จับงานมันขึ้นมา แล้วมาสร้าง เห็นไหม เห็นไหมลูกหลานฟัง นี่ยกตัวอย่างให้เห็นเลยไอ้แดงอ่ะยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งไอ้หนูนัน ไอ้หนูนันไม่ต้อง curator ไอ้งานนี่ตอนหลดตอแหลดี เฉลียวฉลาด คนการตลาดดีเนี่ย มันไปด้วยตัวมันเองได้ curator เดินมาหามัน อ่ะวิธีสองวิธีหนึ่งคือเงียบแบบไอ้แดง เมื่อ curator เข้ามาหามัน การเดียวกับ curator ด้วยคุณธรรมไอ้นี่ มันเป็นคนมีคุณธรรม มันไม่หวังประโยชน์อะไรนักหนา มันบอกแค่นี้กูพอ ดังนั้นมันยอมที่จะถูกหักเท่านั้นเท่านี้ เห็นไหม เขานำพางานของมันเดินทางไปทุกที่ไปทั่วโลก นั่นคือ curator นำมันไป คนสนใจสืบทอด curator ไปเรื่อยๆอันนี้ คือคนตี เงียบสันดานเข้าใจก่อนสันดานคิงเขาเงียบ ถ้าสันดานคิงเขาเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนอู้บะจ้างสิ่งสำคัญที่สุดคิงต้องทำงานของคิงให้ดีแล้วโพสต์ไป curator หัน มันเข้ามาสนใจคิงมาติดต่อคิงเพื่อประโยชน์ของมัน คิงจำไว้ประโยชน์ของมัน ศิลปินในประเทศไทยเนี่ยคิงเขายังมูจักการตลาดดี พอดังขึ้นมาหน่อยจัดหมา พอเริ่มหูขายหูได้อาจารย์พอมันขายหูได้นะ เปิ้นหักเลียดมัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางคน เปิ้นขายหูมันได้ เริ่มละเอาละชิบหาย หาจะไปจ่ายมันได้ได้สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดมาหาเนี้ยหิมตาย เนี่ยไปติดต่อขายคนเดียวเหี่ย เนี่ยมันเป็นคนที่มันบอกว่าจักการตลาดเราอย่าเป็นอย่างนั้น เราจงยอมทุกอย่าง เขาช่วยเราให้เรามีชื่อเสียงเขาช่วยเราให้เราขายได้เราก็ทำงานไปทำงานไปอย่าไปสนใจไอ้เปอร์เซ็นต์ที่มันแดกเรา นี่คือการสร้างตัวที่ง่ายที่สุดเขาเหนื่อยเขาหาแขกเขาหาคนเอาเงินมาจ่ายให้เรา เขาหาเงินให้แก่เรา ดังนั้นเราต้องรู้ว่าเขา เขามีค่า เขามีค่าสำหรับตัวเราเองอย่าคิดว่ากูมีค่ามากกว่ามันไอ้ห่ากูทำแทบตายไอ้ห่าแม่งเอากูไปขายแล้วแม่งลอกเปอร์เซ็นต์กู เมื่อดังขึ้นมาเปอร์เซ็นต์ ต่อรองลดลง จำไว้วิธีแรกการเดียวมึงจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ เฮียเฮียจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ ลุงจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ตามสบายพี่จะเอาเท่าไหร่ก็ได้ผมยินดีผมไม่สนใจ ขอให้ผมได้แสดงพอ ขายได้ ครั้งที่สองขายได้ เขาเห็นว่าขายได้เยอะถ้า curator คนดีหน่อยลดเปอร์เซ็นต์อ่ะ งวดนี้เหลือสักสามสิบ พอขายได้เยอะลดเหลือยี่สิบขายได้เยอะลดสิบห้า เห็นไหมเขาว่าขายจำนวน ราคารูปมันแพงขึ้นเขาก็จะลดจำนวนนี่คือ curator ที่ดี เห็นไหมเราต้องยอมรับในสิ่งนี้ถ้าเราเงียบแบบไอ้แดง แต่ถ้าเราฉลาดแบบไอ้หนูนัน มึงล่อเลย ทำการตลาดเองได้ สบายๆนะ อันนี้คือสิ่งที่เรา เราต้องยอมรับการตลาดเป็นเรื่องใหญ่ นะแล้วเราก็จะได้จัดงานแบบปารีเนี่ย มีเงินเหลือแบบไอทีบแบบวัชระ เห็นไหม จงตั้งใจและตั้งมั่นต่อการทำของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆวันเวลายังเป็นเครื่องพิสูจน์อีกเยอะ มันสู้มาปะโตโตโตมันสู้มาตั้งแต่มันเขียนแก้ผ้าแอนไปแอนมา ไม่เดียวปะโตมันเขียนป่าโต งานมันละเอียดยิบปะโตฝรั่งต่างชาติเปิดเรื่องมาคอมันซื่อมัน เนี่ยมันกลายเป็นพัฒนาไม่เดียวไปมีไผ่บ้านวิพากมันได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาหันว่าเมื่อเขานำสิ่งนี้มาแล้วตัวเขามาเขาจงพอเขาไว้เป็นตัวอย่าง คนหมู่นี้ปาลีมันคัดมาเรียบร้อยหมดแล้ว มันเป็นของคุณภาพทั้งหมดตั้งแต่รุ่นเนี่ยห้าสิบปลายมาทีบหกสิบแล้วมาทีบหกสิบปลายแล้วหกสิบเท่าไหร่ หกสิบสี่แล้ว หกสิบห้าแล้วหันมาทีบ ห่างจากอ้ายแค่ห้าปีหกปีมันได้ มาทีบหันมันแต่แต่น้อย เวลาผมเห็นศิลปินเนี่ย ทุกคนมันเติบโตขึ้นมาเนี่ยแล้วมันร่ำรวยเนี่ยดีใจจะหายโคตรดีใจคือยังไม่ทันตายหายังเห็นเห็นเด็กๆเติบโตขึ้นมารุ่นน้องเติบโตขึ้นมาแล้วรวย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 แล้วมาเห็นเด็กอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดรวยอย่างเงี้ยแม่งดีใจมันดีใจมัน มันเห็นมันเห็นความยิ่งใหญ่ของวงการศิลปะข้างหน้า รู้เลยว่าไม่เกินสิบห้าปีข้างหน้า วงการศิลปะของเราจะใหญ่มากแล้วขยายกว้างใหญ่ไพศาล วงการศิลปะของประเทศไทยเราจะยิ่งใหญ่มากนั่นคือศิลปินต้องรวย ศิลปินรวยมากเท่าไหร่ นั่นคือความยิ่งใหญ่ของแผ่นดินเราของวงการศิลปะของแผ่นดิน เราดูสิงคโปร์ดิเราดูญี่ปุ่นดิศิลปินมันรวยไต้หวันเนี่ยโอ้โห อาจารย์ไต้หวันเนี่ยบอกศิลปินรวย คือยังไม่เคยเห็น วงการศิลปะที่มันยิ่งใหญ่แล้วศิลปินแม่งจน เหี้ยไม่มี ไม่มี ไม่มี ทุกประเทศที่มันประสบความสำเร็จ มันรวยหมดศิลปินรวย รวยจำนวนมากดังนั้นณเวลานี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่ทำให้ลูกหลานศิลปินของเราร่ำรวยมากขึ้นและเยอะขึ้น จำนวนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็ยิ่งทำให้ วงการศิลปะของเรากว้างใหญ่ไพศาลเพราะเกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน คนรวยช่วยเหลือวงการศิลปะคนรวยไม่ต้องช่วยอะไรเลยแค่มึงยืนอยู่แล้วบอกว่าไอ้คนนี้เป็นศิลปินรวยนั่นก็คือช่วยแล้ว ศิลปินบางคนไม่ช่วยใครเลยแต่แม่งรวย มันก็ดูดีก็คือช่วยช่วยทำให้วงการศิลปะดูดี มีศิลปินรวยแต่ถ้ามันช่วยล่ะ มันช่วยน้องนุ่งไบลี่เนี่ยแบบเนี่ยไอ้พวกศิลปินที่มันเอามากันเนี่ย นี่ถือว่ามันช่วยนะ มันช่วยนะมันช่วยวงการศิลปะนะมันนำศิลปะเหล่านี้ไปเดินสายแล้วให้ความรู้แก่เด็กแก่เยาวชนแก่ประชาชนของเขาเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้มาวันเนี้ย นั่นคือคนรวย ศิลปินรวย ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่ไปที่ไหนแล้วก็เป็นเกียรติยศต่อวงการศิลปะ มาที่นี่เราก็ดีใจ ดีใจที่มีงานที่ดีที่เขามีความสำเร็จในชีวิตมาอยู่ตรงนี้ให้ความรู้ตรงนี้ ให้เห็นชัดเจนอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด บางครั้งเราเห็นแต่งานดี แต่เราไม่เห็นตัวศิลปิน อันนี้เขายังมาเวิร์กช็อปมาช่วยสอนช่วยอะไร ทำให้เด็กของเชียงรายของเราตื่นตัว นะดังนั้นขอให้พี่น้องลูกหลานทุกคนจงรวยซะ รวยให้เข็ด วงการพระเครื่องเขายังรวยเลย วงการเราไม่รวยได้ไงมา จากร้อยบาทร้อยห้าสิบแม่งขายห้าล้าน มันอยู่ที่อะไร ใช่ไหมเขายังรวยได้เลย มันอยู่ตรงไหนลองคิดดูมันอยู่ตรงไหน ดังนั้นศิลปะก็เหมือนกัน อย่าไปบอกว่าไอ้คนนั้นดีกว่าเราอย่าไปน้อยอกน้อยใจมึงจงอย่าน้อยอกน้อยใจมึงจำไว้เลยว่า รูป ผลงานศิลปะของเรา คือตัวเรา มึงเทียบคนอื่นไม่ได้ มึงอาจจะบอกว่าทีบ งานดีวัชระงานดีไอ้หนูนันงานดีไอ้แดงงานดีชื่นชมเขา แต่ไม่ได้ดีไปกว่ามึง ต่อให้มันรวยมันก็ไม่ได้ดีไปกว่ามึง มึงยังไม่พร้อมเท่านั้นเอง จำไว้ งานศิลปะของเราคือสิ่งที่ดีที่สุดจำไว้ จงอย่ามองงานศิลปะของผู้อื่นทับถมจิตใจตัวเราเอง ทำให้เราด้อยค่าตัวเราเองด้วยตัวเราเองจงอย่าทำ ต้องบอกว่างานศิลปะของเราคือดีที่สุดแต่ยังไม่ การตลาดยังไปไม่ถึงเท่านั้นเอง เรายังบอกกล่าว art collector ไม่ถึงมันเท่านั้นเองวันหนึ่งเราจะถึงมัน นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดแล้วคิดเสมอว่างานของเราดีนี่คืองานกูนี่คือตัวกูกูจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กูไม่ฟังใครทั้งสิ้นเมียกูก็ไม่ฟัง แต่ วัชระต้องฟังเมียมัน ไอ้นี่ต้องฟังไอ้โย่งฟัง ไม่ฟังไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งเก็บเงินหมดเลยอีเมียมันเก็บ ไม่ฟังมันไม่ได้ต้องฟัง เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยจำไว้เลยว่าทำงานไป นะพี่น้องลูกหลานศิลปินเชียงรายของเราทำงานไป อย่าไปด้อยค่าตัวเองจำไว้ จงจำใส่หัวตัวเองไว้ว่าอย่าด้อยค่าตัวเองเด็ดขาด ถ้าตราบใดมึงด้อยค่าตัวมึงเองเมื่อไหร่แรงของมึงจะไม่มี เงินไม่ได้ แรงแม่งตกแล้วเสือกด้อยค่าตัวมึงเองอีกแรงมึงตก แล้วมึงก็เลิก ดังนั้นอย่าด้อยค่าตัวเอง จงไปข้างหน้าแก้ปัญหาตัวเอง การตลาดเดี๋ยวนี้ง่ายจงทำ หน้าที่ของเราคืองานดีทำการตลาดให้ดี อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเห็นว่าถามว่า มึงอวดเหรอกูไม่ได้อวด แต่กูปรารถนาให้วงการอื่น ยกย่องวงการกู นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดกูไม่ได้อยากนั่งหรอกแต่กูอยากทำ กูอยากทำให้คน รู้ว่า คนวาดรูปแม่งรวยห่ารวย นี่คือความเคารพที่มันเคารพอะไร มนุษย์แม่งง่ายๆมันเคารพเงินมันเคารพความรวยมึงก็หยิบความรวยให้มันเถอะ เท่านั้นเอง มันก็ง่าย มึงก็คุยกับมันได้ง่ายรู้จักกับมันง่าย เดินเข้าไปแม่งก็ไหว้กันสลันนะ นี่คือสิ่งที่ศิลปินต้องทำ หน้าที่ของศิลปินไม่ใช่เขียนรูปแล้วแสดงรูปอย่างเดียวแต่หน้าที่ศิลปินก็คือ ผู้ที่เป็นศิลปินที่ร่ำรวยจงแสดงศักยภาพของศิลปินที่ร่ำรวยเพื่อให้วงการศิลปะของเราดูดี ดูมี ฐานะที่ดี ดูมีชีวิตที่ดี นั่นคือสิ่งที่เราควรทำ จึงชื่นชมไอ้หนูนั่นไง ไอ้วัชระมึงอย่าไปซื้อลิมโบกินี่นะวันนี้ บอกบัตรทีไปห้ามซื้อนะ เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวแม่งไปซื้อหมดลิมโบกินี่ มันเก็บเงินสดไอ้พวกนี้เก็บเงินสด ไอ้พวกนี้เก็บเงินสดเดี๋ยวมันเริ่มคิดมากแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงไปซื้อ <laughs> เอาละต่อละปีน้องเอ๋ยนี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เอาม่วนเนาะ นะครับ อาจารย์ ขอบคุณที่มาเด้ออาจารย์อาจารย์นครเปิ่นมาทุกครั้ง นะพวกเราศิลปินที่กรุงเทพอาจารย์นครเป็นหลัก อาจารย์นครเป็นเพื่อนกับพี่วัน อาจารย์นครสุดยอดของคนที่รักเชียงราย จัดงานยิ่งใหญ่ร่วมกันมาตลอดตั้งแต่ยุคสมัยพี่หวันจนพี่หวันตายไปแล้วอาจารย์นครยังแข็งแรงอยู่ อ่า ขอบคุณครับอาจารย์นครขอบคุณนะฮะพี่โชติขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่น้องศิลปินพี่น้องศิลปินที่มาและไม่มา ขอบคุณมากๆก็คือป้าลี่ นะของพี่สุดยอด สุดยอดมากๆช่วยวงการศิลปะมากมายเนาะขอบคุณลูกหลานเนอะที่มาแล้วก็ได้ความรู้ปิกไป
อยู่ตรงนอก
เนาะเอาขอบคุณทุกคน อ่ะ